สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel May Tarot นะคะ Happy Valentine Day นะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ ที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้ในวันวาเลนไทน์นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความรักที่ดี เจอคนรักที่ดีนะคะ ก็ขอให้ได้ให้โดนนะคะ ขอให้เจอคนรักถูกใจสายเปย์นะคะ เปย์ความรัก เปย์เงิน เปย์ทอง เปย์ทรัพย์สินนะคะ ก็ขอให้โชคดีตลอดไปเลยค่ะ นะก็ มาดูสิว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ ในวันแห่งความรักนี้นะคะ ดูว่าเขา รู้สึกยังไงกับคุณคะ เดี๋ยววันนี้จะเปิดไพ่พิเศษให้ด้วยนะคะ ก็จะมี วันนี้วันหวานๆเนาะ ก็เลยเปิดเป็น Unicorn Tarot นะคะ แล้วก็จะมี Romance Angel Angel Answer แล้วก็ เป็น Unicorn อีกสำหรับหนึ่ง Oracle of Unicorn นะคะ โอเค คนรักของคุณนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ ขอให้ไพ่อ่านออกมาได้อย่างถูกต้องแม่นยำด้วยเถิดค่ะ ขอ5ใบ Three of Cups นะคะ 3ถ้วย มีความสุขนะคะ เตรียมฉลองกับคุณด้วยนะคะ 3ถ้วยใบนี้ก็แบบว่า รอทานข้าวกับคุณ บางคนเขาก็จะพาคุณไปดินเนอร์นะคะ หรือพาคุณไปเที่ยวสังสรรค์พบปะผู้คน หรือว่าออกเดทกันนะคะ ในวันนี้นะคะ ในคืนนี้วันนี้นะคะ หรือว่าถ้าหากว่าคุณมาถามถึงคนที่มีประเด็นไปนะคะ หรือก็ ความรู้สึกเขาดีใจที่ได้รู้จักคุณนะคะแล้วก็อยากคืนดีกับคุณแล้วนะ 3ถ้วยเป็นไพ่การกลับมาคืนดีเฉลิมฉลองเซเลบรตนะคะ มีความสุข 1ดาบนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่นะคะ ชัดเจนนะคะ อยากตัดสินใจ กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ อาจจะเนี่ยทักคุณมาเร็วๆนี้ก็ได้นะคะ ตะวันใกล้ตกดินทักมาเตรียมตัวให้ทันนะ เตรียมพร้อมเสมอนะคะ เราต้องพร้อมนะคะ เราไม่ต้องรอนะคะ เราพร้อมเสมอเลยนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ อุ๊ย Two of Cups Three of Cups 1ดาบ เขารักคุณค่ะนะ โอ้วันแห่งความรักเนาะ ดูไพ่น่ารักมากเลยนะคะ สมหวังค่ะนะ คนที่คุณถามถึง คนที่คุณรักคุณชอบ หรือแอบชอบ หรือมีประเด็นไปอะไรก็ตามที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ เขารักคุณเหมือนกัน ต่างคนต่างรักกันนะคะ เหมือนทวิน เหมือนแฝดนะคะ เนี่ย รักกันนะคะ 3ถ้วยนะคะ ไพ่แบบ ไพ่ดีมากนะคะ 1 2 3 ขึ้นมา 1ดาบ 2ถ้วย 3ถ้วย คุณมาถูกที่ถูกทาง คนที่คุณคบอยู่ คนที่คุณคุย คนที่คุณนึกถึง อยากรู้ว่าใช่ไม่ใช่ ใช่ค่ะ นะ แล้วก็แบบเป็นการจัดระเบียบ เป็นการที่แบบเหมือนกับว่ามาถูกทางแล้วนะ ให้เชื่อตัวเอง ตัวเองเป็นที่รักอะนะ นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ Magician ค่ะไพ่สวยมาก11ด้วยนะคะกำลัง คิดเอ๊ะจะชวนคุณยังไงดีจะติดต่อหาคุณจะเริ่มยังไงอะไรดีหรือว่ากำลัง plan นะคะที่จะชวนคุณพาคุณออกเดทอะไรอย่างเงี้ยนะคะทักทายมานะโกรธก็จะคืนดีนะคะ อีกใบหนึ่งค่ะเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ วันแรกที่ได้อ่านไพ่แบบนี้หลังจากแบบนะ มีความสุขมั่นคงคนคนนี้นะคะเขามั่นคงกับคุณนะคะถึงบางคู่บางคนนะคะคนของคุณอาจจะไม่ได้ทักมาเงียบไปนิ่งไปไม่ได้เปลี่ยนใจไม่ได้รักน้อยลงเลยมีแต่เพิ่มพูนแล้วก็มีแต่ความมั่นคงนะความอุดมสมบูรณ์ความคิดที่ว่าเขาตัดสินใจถูกและที่รักคุณเลือกคุณนะคะแล้วก็คือเขามีความสุขในการรักคุณด้วยนะคะแล้วก็จริงใจนะคะคนคนนี้จริงใจถ้ามีปัญหากันน่ะให้มองตรงนั้นมันเป็นเรื่องปกติหรือไม่ต้องไปขยายมันนะคะให้โฟกัสไปที่เวลาเรารักกันนะคะให้โฟกัสไปที่ความรักความรักมันจะขยายใหญ่ขึ้นนะคะทุกอย่างเป็นพลังงานเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณคิด ความรักคุณคิดถึงเรื่องที่ดีๆค่ะ คือพลังงานมันจะกระจายออกไปอย่างเงี้ยก็เหมือนพลังงานดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเดี๋ยวคราวนี้เรามาดู Oracle Unicorn ต่อเลยนะคะนะไพ่แบบก็เป็น magic นะคะ เวทมนต์ดีๆอะไรอย่างเงี้ยปาฏิหาริย์นะคะ ดูซิว่าเขามีอะไรอยากจะบอกคุณคะขอ3ใบค่ะ เกี่ยวกับความรักของคุณนะคะ โอ้ย beloved คุณเป็นที่รักเนี่ยให้รู้ไว้เลยให้รู้ไว้เลยแล้ววันนี้วันแห่งความรักแสดงออกถึงความรักนะอีโก้อะไรลดลงก่อนนะคะแล้วก็อีโก้เนี่ยไม่จำเป็นไม่ต้องใช้กับคนรักนะ คิดแบบเพราะคนที่เรารักอะค่ะจริงๆเราจะเป็นยังไงเขาก็รักเรานะคะ beloved นะคะ beloved ก็ beloved อะเหมือนแบบ ที่รักนะคะที่รักของฉันอะไรเงี้ยคุณเป็นที่รักนะคะแล้วเขาก็รักคุณเนี่ยแฝดจริงๆนะ แต่ละใบที่ขึ้นมานะคะเห็นไหมคะแบบ รักกันนะแล้วก็แบบมันข้ามภพข้ามชาตินะใบเนี่ยที่ขึ้นมานะคะแล้วก็กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้นะคะเพราะว่า ใบนี้คือ มีผีเสื้อด้วยนะคะก็เป็นการเปลี่ยนแปลงนะ Prepare your life partner อุ้ยรอเลยค่ะ จะเกิดเรื่องโรแมนติกขึ้นนะคะเร็วๆนี้คืนนี้นะ เขาถึงได้มีวันแห่งความรักเพราะฉะนั้นก็วันแห่งความรักเราก็รักให้เต็มที่เต็มร้อยไปเลยนะไม่ต้องลดลงไม่ต้องลดให้ใคร <laughs> นะไม่แจกไม่ลดอะไรทั้งนั้นนะเต็มที่ไปเลยนะคะ อ่ะดู Angel Answer นะคะเขามีอะไรอยากจะตอบคุณบ้างเขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างนะคะเกี่ยวกับความรักของคุณนะคะเขาขอ3ใบโอ้ ยังไม่ครบนะคะอีก2ใบค่ะอีก2ใบขออภัยค่ะ <laughs> ดูมีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมค่ะอีก2ใบค่ะ Grow นะคะก็เป็นไพ่แบบเติบโตนะคะคุณและเขานะคะตอนนี้นะคะพร้อมแล้วต่างคนต่างพร้อมนะคะแล้วก็แบบบางคนเนี่ยเติบโตมาด้วยกันหรือเหมือนกับว่าณตอนนี้คุณแบบเรียนรู้แล้วกับประสบการณ์หรือเหมือนกับว่ามีการตื่นรู้เติบโตแล้วนะคะทั้งจิตวิญญาณแล้วก็คือความคิดทุกๆอย่างเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เหมือนแบบต่างคนต่างพร้อมจริงๆนะถ้ากลับมารอบนี้ถ้าเป็นคนเก่ามีปัญหาหรืออะไรอะถ้ากลับมารอบนี้คืนดีรอบนี้ก็ความรักมันจะสตรองมันจะแข็งแรงไม่เปราะบางไม่หวั่นไหวอ่อนไหวไปกับคนอื่นเหมือนเราจะเป็นทีมเดียวกันรักกันต้องเป็นทีมเดียวกันนะมองกันเหมือนครอบครัวนะคะประนีประนอมนะคะ เมตตาเข้าไว้นะเมตตาเราเมตตาเขานะโกรธไปก็คิดถึงอยู่ดีอะเมตตาไปนะรักให้เต็มที่นะคะอีกใบหนึ่งค่ะ Delight นะคะ Delight บอกให้ enjoy your life นะคะ คิดให้สบายๆเนี่ยดอกแดนดิไลออนเนาะก็เป็นเหมือนแบบเวทมนต์เหมือนแบบเราเป่าเราขอพรอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนอาจจะเคยทำนะตอนไปอยู่อังกฤษนะคะขอเงิน <laughs> นะคะอันนี้ก็คือถ้าเรื่องความรักนะคะก็ลองดูนะคะแบบเหมือนกับว่าให้นึกในใจก็ได้แต่เหมือนกับว่าอันนี้ความหมายก็คือให้ enjoy your life นะคะให้มีความสุขทุกโมเมนต์นะคะ นะชีวิตเดียวของเราอะนะคะมีความสุขไปเลยนะคะไม่ต้องเขินไม่ต้องอายไม่ต้องแบบ เล่นเกมไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะคะถ้าเล่นเกมก็เอาให้มันสนุกนะไม่แบบ ปั่นหัวปวดประสาทอะไรอย่างนี้นะ ก็ มีความสุขคิดให้ดีคิดเบาๆคิดเรื่องง่ายๆนะไม่ต้องให้มันยากเย็นนะคะมันง่ายก็คือง่าย เขารักก็คือรักไม่ต้องสงสัยนะ ถ้าสงสัยแล้วมันจะเฟลนะคะเพราะฉะนั้นก็คือว่า เขารักเราเรารักเขาแค่นั้นเลยนะคะ ไพ่ลง Retreat นะคะเราเป็น Angel นะคะขึ้นมาเมื่อกี้จะเปิด นะคะไพ่ Retreat ขึ้นมาก็คือเหมือนกับว่าเป็นการแบบ คุณกับเขาอาจจะมีการ separation กันหรือเหมือนกับว่าตัด เหมือนไม่มีโซเชียลหรือเดี๋ยวอันนี้คือว่า ขออภัยสลับไพ่ใหม่เป็น Angel Answer ก่อนเดี๋ยวเรามาเปิดใหม่นะคะแต่เมื่อกี้ก็เป็นความหมายที่ดีอยู่นะคะมันเหมือนถึงเวลาที่เราจะต้องแบบกลับมาเคลียร์กันหรือตัดห่างจากโลกภายนอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้ ดูว่า Angel Answer มีอะไรจะบอกนะคะขอ3ใบค่ะ เดี๋ยวนะ ต้องจริงใจต้องซื่อสัตย์นะคะ ใบแรกขึ้นมาแบบ นะ NO นะคะ NO นะไม่พูดนะคะ NO ไอสิ่งที่คุณคิดเมื่อสักครู่นี้นะคะเพราะว่า retreat ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่นะสิ่งที่คุณคิดเมื่อสักครู่นี้มันอาจจะเข้าไปในความคิดของคุณนะว่าแบบ เหมือน retreat อะมันเหมือนกับว่าไอ้ช่วงตอนเนี้ยคุณอาจจะมีปัญหากันหรือคิดว่ามันจะใช่ไม่ใช่นะก็คือว่าให้คิดดีเข้าไว้เพราะว่าเขาบอกว่า don't stop นะคะ นำไปเลยไปเลยนะคะ เหมือนกับว่าความรักครั้งนี้นะรักก็บอกรักแล้วก็ take action เห็นไหมคะ แล้วเขาก็จะ take action กับคุณนะคะ ความรักครั้งนี้ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ นึกออกไหมคะ มันไม่ใช่ NO อะนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาคือว่า don't stop อย่าหยุดนะ รักก็เต็มที่ไปเลยแล้วก็เดี๋ยวเขาจะ take action แล้วคุณก็เช่นกัน รักก็บอกว่ารักนะคะ romantic feeling นะคะ เวลาหมดนะคะอ่ะก็คืนนี้นะคะ เตรียมตัวนะคะออกเดทหรือว่าคืนดีกับคนรักนะคะ คุณเป็นที่รักนะคะ แล้วก็ให้รู้ตัวเองอยู่เสมอเลยนะคะ Happy วันวาเลน